วิชาสามจอบ
เก้าขุนเขาแปดสีทันดรหนึ่งโลกธาตุ หันจักรวาลรวมเป็นสหัสโลกธาตุ รีสหัสโลกธาตุรวมกันไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้
วิชาสามจอบ ไม่มีอะไรที่ข้าขุดไม่ได้
เขาก็แบ่งเป็นสองเสียงนี่นะเหรอ มีดที่สร้างขึ้น จากเขี้ยวของเดโรอุสกับประกายดาวของเมล
เอ๊ะ เออ ดาบเล่มนี้
อะดาบเล่มนั้นหรือว่า อ๋อใช่จริง ๆ ด้วย ซังไดคิเทสึซังไดคิเทสึค่ะ
ช่วงนี้น้ำมันแพง รับงานครับถมดินขุดดิน